อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่รักจ๋า เอ๊ะ ทำไมมันตั้งไม่อยู่ โอเค โอเค เราตั้งอย่างนี้ สวัสดีนะจ๊ะ เพจ Prestige Maya มาแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ เพจ Prestige Maya นะคะ แจกแหวนพลอยทุกวันค่ะ ทุกวันนะคะ แหวนพลอยโรโดไรของแท้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ คุณที่รักจ๋า ฮัลโหล ใครมา อ๋อ สวัสดีนะคะ ค่ะ เพจ Prestige Maya นะคะ มาแล้วจ้า ขออนุญาตเปิดดอกกระเบลแวบนึงค่ะ คิดถึงกันไหมคะ ไม่เจอหน้ากันหนึ่งวันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราต้องขอไลฟ์สั้นๆนะ <laughs> ขอรีบไปค่ะ มีธุระจ้ะ เดิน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  ค่ะ เราต้องแบบมีคิสด้วย ค่ะ แจกนะคะ เพจ please เพจ <laughs> ยังไม่ได้ทำแบบ เอ๊ะ อะไรนะ เดี๋ยวกันนะ ยังไม่ได้วอร์มลิ้นค่ะ <laughs> ได้พูดผิดค่ะ ค่ะ เพจ Prestige Maya นะคะ ใครเข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะ แชร์ลงหน้าเฟซสามเฟซหรือลงกลุ่มสามกลุ่มนะคะ แท็กเพื่อนห้าคนมาดูเรานะคะ ส่งหลักฐานการแชร์มาที่เพจของเราเลยนะคะ เพจ Prestige Maya นะคะ ตามเงื่อนไขนั้นคุณที่รักก็จะได้รับแหวน นี่พลอยตระกูลโรโดไรนะคะ ต้องแข่งกันนะ โรโดไรนะคะ โรโดไรไปหนึ่งวงนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นส องพันห้าร้อย บาทถ้วนค่ะถ้วนนะคะค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาทนะคะถ้าคุณที่รักทำตามข้อ ข้อตกลงของเรานะคะคุณที่รักก็จะได้แหวนวงนี้ไปเลยนะคะแล้วส่งหลักฐานการแชร์มาที่เพจของเรานะคะเพจ Prestige Maya นะคะเพจ Prestige Maya นะจ๊ะส่งหลักฐานการแชร์มาเลยนะคะค่ะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะให้เราเข้าไปแชร์เอาเนี่ยสร้อยข้อมือเราตกไปข้างๆค่ะ ส่งหลักฐานการแชร์มาที่เพจของเราเลยนะจ๊ะเพจ Prestige Maya นะคะเปิดเป็นสาธารณะให้เรานะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแหวนโรโดไรนะคะเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เป้งเป้งเลยนะคะเม็ดใหญ่เป้งเป้งเลยนะจ๊ะคุณที่รักจ๋าค่ะ นี่นะคะแหวนโรโดไรอยู่ในตระกูลการ์เน็ตนะคะเป็นสีแดงอมชมพูความสวยเซ็กซี่ของผู้หญิงนะคะแล้วก็อมความเป็น modern lady นะความทันสมัยนะคะเออ ของผู้หญิงนะคะค่ะเป็นสีม่วงนะคะแดงม่วงอมชมพูนะจ๊ะคุณที่รักจ๋านี่นะคะ เออแหวนแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ชูคอเออ นะคะคุณที่รักจ๋ารับไปเลยนะคะวงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทฟรีไปเลยค่ะสวัสดีนะคะคุณที่มาชมเราพี่ไก่ใช่ไหมคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแท็กเพื่อนห้าคนมาดูเราด้วยนะคะจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ วันนี้พี่ไก่มาดูเราดีใจจังเลยเราไม่ได้โชว์ เราไม่ได้โชว์สร้อยข้อมืออันนี้มาตั้งแต่คราวแล้วที่พี่ไก่ดูจนวันนี้มาโชว์อีกทีนึงเอาพี่ไก่แบบเรามีวาสนาต่อกันนะเนี่ย <laughs> เรามีวาสนาต่อกันนะคะที่แบบว่ามาดูเรานะคะแล้วเราก็โชว์อันนี้ไปเลยนะคะ นี่เราต้องขอ <laughs> นะคะค่ะ วันนี้นะจ๊ะ เราขอไลฟ์แค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะคะเพราะว่าต้องรีบไปธุระ <laughs> มีธุระทุกวันนะคะวันนี้ก็จะ แบบวันนี้ต้องแบบรีบค่ะรีบไปงานปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้ค่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มอะไรดีนะคะเป็นแหวนเออวันนั้นเรา วันนั้นเราโชว์ garnet นะคะ garnet เป็นสีอุ้ย มือเรายังเลอะยังเลอะ <laughs> ยังเลอะนี่อยู่เลยอ่ะยังเลอะมัสคาร่าอยู่เลยอ่ะ <laughs> วันนี้รีบค่ะล้างมือไม่สะอาด <laughs> ค่ะอ่ะเปิดเพลงก่อนลืมเปิดเพลงค่ะ นี่นะจ๊ะ วันนี้เมื่อวานนั้นเราโชว์ ตระกูลการ์เน็ตไปนะคะ วันนี้วันนั้นเป็นทรงกลม วันนี้เป็นทรงเหลี่ยมจ้ะ เป็นทรงเหลี่ยม ทรง cushion ทรง cushion เนี่ย คุณที่รักไปดูสิมงกุฎ กษัตริย์สมัยก่อนที่เป็นแดงๆอ่ะ ไม่ใช่ทับทิมนะคะ จะเป็นสีออกโทนแบบนี้แหละ แต่ว่าเขาจะคล้ำดำกว่านี้นะคะ นี่คือเป็นเป็นแบบว่าการ์เน็ตนะคะ เป็นพลอยการ์เน็ต พลอยการ์เน็ตนะคะ ค่ะ นี่นะจ๊ะ การ์เน็ตนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมทรง cushion ทรงหมอนนะทรงหมอน <laughs> แล้วก็วันนี้ทาลิปสติกไม่ค่อยสวยอ่ะ ดูแล้วแบบไม่มั่นใจตัวเองอะฮะ นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเอ่อ เป็นการ์เน็ตนะคะ ทรง cushion นะคะ เอ่อ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนถึงสามรอบนะคะ ไปที่ไหนไฟดับนะคะ ก็ยังเห็นเราอยู่นะคะ แบบไฟดับนี่นะคะ เขาเรียกว่าใส่แหวนวงนี้เขาเรียก รุ่นใหญ่ไฟกระพริบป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 ริบนะคะ คุณที่รักจ๋า นี่นะจ๊ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เป็น แหวนการ์เน็ตนะคะ การ์เน็ต มันหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดกะรัตมึงจำไม่ได้ ต้องไปดูโพยค่ะ เราไม่ได้ติดเอาไว้ พอดีเวลาเราไปต่างประเทศไง ติดไว้เดี๋ยวแบบ นะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเรือนนะคะ เป็นตัวเรือนเงินนะคะ ตัวเรือนเงินชุบด้วยทอง สิบแปด เค นะคะ ชุบด้วยทอง สิบแปด เค นะจ๊ะ คุณที่รักจ๋า ถ้าสนใจทัก inbox มาหาเราได้เลยนะคะ สวยค่ะ สวยเฉียบ เฉียบเฉียบมากๆเลยนะคะ มาเลยนะ มาดูคนสวย อ๋อ ขอบคุณนะคะ พี่ไก่ <laughs> ที่บอกมาดูคนสวยขอบพระคุณค่ะ ผู้หญิงเราต้องสวยทุกวันนะคะ พี่ไก่ก็สวยเหมือนกันใช่ไหมคะ ผู้หญิงจงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยไม่ได้นะคะ ยิ่งเราแบบว่าทำอาชีพนี้นะคะ ต้องความสวยไว้ก่อนนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ทำอาชีพอะไรเราต้องมีความสวยไว้ก่อน เพราะว่าความสวยเนี่ยคือหน้าต่างของหัวใจนะคะ คือหน้าต่างของใบหน้าเราไม่ใช่หน้าต่างของหัวใจนะคะ ถ้าคุณที่รักเนี่ยจะขายเพชรขายพลอยนะคะ คุณจะขายแต่ว่า quality เอา quality ดีๆ แต่หน้าคุณเนี่ยไม่สวยถามใครจะซื้อนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงเราต้องสวยจ้ะ พี่ไก่จ๋านะคะ ค่ะ เพราะว่า เวลาเราไปไหนเนี่ย หน้าเรา กับ display หน้าร้านเรานี่ต้องมาที่หนึ่งค่ะต้องสวยเป็นที่หนึ่งนะคะพอสวยปุ๊บก็จะสะกดจิตลูกค้าเดินเข้ามาหาเราค่ะต้องสะกดจิตลูกค้านะคะ ค่ะเพราะว่าเราจะต้องมีสิ่งดึงดูดนะคะเดี๋ยวนี้คู่แข่งขันเยอะมากค่ะเยอะมากนะคะแล้วก็การแต่งตัวของเรานะคะ <coughs> ก็ต้องดูดีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราไปออกงานนะคะเราจะต้องดูสวยแจ่มนะคะห้ามเป็นยายเพิงสักวันหนึ่งไม่ได้ค่ะเป็นยายเพิงได้วันเลย วัน วันวันที่แบบลากกระเป๋าเข้าไปเนี่ยนะคะแบบเป็นวันที่แบบว่าลากกระเป๋าเข้าไปแบบเก็บเก็บสัมภาระใช่ไหมคะค่ะแต่ไม่ใช่ยายเพิงแบบโอ้โหแบบดูไม่ได้นะคะวันนั้นอาจจะความสวยความสวยทุกวันนะเราจะต้องเต็มสิบใช่ไหมวันนั้นอาจจะ drop เหลือสักเจ็ดก็ได้นะให้ลบไปสามแต้มนะแต่มากกว่านั้นไม่ได้นะคะผู้หญิงเรานะคะเดี๋ยวเกิดไปเจอลูกค้ามาเดินดูแบบว่าแบบไม่ตั้งใจนะคะเจอเราเพราะฉะนั้นเราต้องสวยอารามไว้ก่อนนะสวยแจ่มแจ่มจริงๆนะคะต้องสวยค่ะผู้หญิงเราจงอย่าหยุดสวยนะคะดิฉันสนับสนุนให้ผู้หญิง ห้าม หยุดสวยนะคะต้องสนับสนุนนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะผู้หญิงเรานะคะถึงแม้ว่าเราจะขายอะไรก็ตามนะคะเราจะต้องสวยเลิศนะคะดูอย่างเจ้าของแบรนด์เฮเลนา อะไรคาโรไลนาใช่ไหมคะเออได้แหละดิฉันชอบมากดิฉันชอบชอบเจ้าของแบรนด์เนี้ยเป็นไอดอลของเราเลยนะคะค่ะดิฉันจะชอบแบบไอดอลแบบ หรูๆหราๆที่คนอื่นเขาไม่ชอบกันละค่ะ <laughs> เป็นคนเป็นคนเป็นคนเขาเรียกว่า เป็นคนแปลกค่ะแปลกนะคะค่ะแต่เราก็ต้องสวยแบบคลาสสิกนะคะความสวยเนี่ยเราต้องสวยกับคลาสสิกเอ๊ะวันนี้เสียง เสียง เสียง sound effect เรามีแต่เสียงต้นไม้กับทะเลใช่ไหมวันนี้เราอยู่ในทะเลบรรยากาศทะเลใช่ปะ <laughs> ได้ได้ยินกันหรือเปล่าคะ ได้ยินกันหรือเปล่าคะเป็นบรรยากาศแบบทะเลเพิ่งได้ยินนะเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงร้องเลยนะมีแต่คนแบบเป็นเสียงทะเลแล้วก็เสียงนกก็ดีนะเปลี่ยนบรรยากาศไม่ต้องแบบรุมเร้าค่ะเพราะใส่เสื้อสีฟ้าวันนี้ก็แบบดูแบบ ทะเลนิดๆนะคะทะเลสีครามนะจ๊ะค่ะก็โม้ไปเรื่อยๆแหละพูดอยู่คนเดียวพูดทุกวันไม่รู้ บางวันก็พูดกับกำแพงกลางคืนก็พูดกับกำแพงนะคะหัดพูดค่ะต้องพูดนะคะผู้หญิงเรานะคะไม่พูดนี่นะรู้จะรู้ไหมว่าผู้หญิงคนเรามนุษย์เราเนี่ยถ้าไม่พูดจะรู้สึกว่าเราเฉานะดิฉันน่ะไม่ชอบแบบเขาเรียกว่าตามปรัชญงปรัชญาอะไรเรานะแต่เรารู้สึกจากความรู้สึกของตัวเราเองนะคะถ้าวันไหนดิฉันไม่ได้มาไลฟ์นะจะรู้สึกว่าเฉา ไปเลยนะคะเฉาจริงๆค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มาคุยกับใครให้ไม่ได้มาคุยกับเออให้ให้คุณที่รักฟังกันนะคะค่ะชอบค่ะดิฉันเกิดมาชอบเนี่ยชอบแต่งตัวสวยๆชอบขายของสวยๆชอบคุยค่ะชอบคุยเชื่อไหม บางทีนะ ไปออกงานนี้นะคุยทั้งวันคุยจนปวดฉี่นะ <laughs> บอก บอกลูกค้าว่าขอเบรกก่อนนะขอเบรกปวดท้องฉี่มากค่ะค่ะนะคะโอเคเอ๊ะเราคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้สัพเพเหระเดี๋ยวเขาบอกว่าเพจอะไรเนี่ยอ๋อเพจ Prestige Maya นะคะเป็นเพจขายพลอยสวยในพลอยตระกูลพรีเมียมพรีเมียมนะคะเช่น ruby นะคะทับทิมคอรันดัมนะคะพวกตระกูลพลอยเนื้อแข็งนะคะ yellow sapphire green sapphire แล้วก็ blue sapphire นะคะ orange sapphire นะคะเรามีหมดนะคะตระกูลพลอยเนื้อแข็งนะคะเพียงแต่เราเนี่ยไม่ได้ทำโชว์ขึ้นมานะคะค่ะถ้าอยากจะได้ request อะไรก็ request มาได้นะจ๊ะค่ะนะคะเพราะว่าแล้วก็เราก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเราก็ขายพลอยเนื้ออ่อน แต่ว่าที่แบบว่าทรงคุณค่าที่แบบว่า หายากในตลาดนะคะ อย่างเช่นพวกพลอย tsavorite นะคะ tsavorite ความวาวาวแวววาววาวความวาวาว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 เขานะก็ระดับ ก็สวยแบบระดับเพชรนะคะแล้วเป็นสีเขียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพชรสมัยนี้นะคะก็มีเป็นเพชรเหลืองเพชร เพชรเหลืองเพชรฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ดิฉันว่าความสีสันของเพชรนะคะ ก็ยังสู้ของพลอยไม่ได้เพชรนี่นะคะ คุณสมบัติเขาคือความวิ้งวังค่ะความวิ้งวังนะคะค่ะเพชรนี่นะคะความวิ้งวังนี่เป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเอาเป็นสีเพชรสี yellow เพชรอะไรพวกสี สี yellow เพชร เพชรสีเหลือง เพชรสีเหลืองนะคะ มาเนี่ย มาทู่มาสู้มาทู่ มาสู้กับ yellow sapphire นะไม่ได้แต่ yellow sapphire เนี่ยก็ไม่ก็ไม่วิงวังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาพลอยเนี่ยมาบวกกับเพชรนะคะแล้วสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันรับรองเลิศสแมนตันนะคะเลิศสแมนตันเนี่ยต้องทำเลิศ เลิศสแมนตันแบบนี้นะคะค่ะจะบอกให้เพราะว่าพลอยเนี่ย แบบว่าถ้าเพชรเนี่ยความวาวเขานะคะพอเป็นพลอยพอเป็นสีนะเดี๋ยวนี้เพชรแท้เขาเรียกว่า ไปอาบรังสีมาแล้วพอว่าเป็นเพชรก็เลยแบบยิ่งแพงดิฉันว่าพอไปอาบรังสีมานะ สู้เอาพลอยมาคู่กับเพชรดีกว่านะคะเพราะราคามันจะเวอร์วังมากค่ะมากถึงมากที่สุดนะคะแต่บางทีต้องดูน้ำด้วยนะแต่บางทีนะคะเขาก็ไม่เขาบอกเป็นเพชรที่ไม่อาบรังสีแล้วแบบว่าเป็นเม็ดเป้งๆนะคะเป็นสีแบบเป็นสีแบบสีชมพูเป็นเพชรสีชมพูนะคะดิฉันว่าถ้าเป็นเพชรสีชมพูนะซื้อพลอยซื้อ pink sapphire ดีกว่านะคะหรือว่า pink topaz ดีกว่านะคะ pink topaz นี่ราคานี่แบบว่าซื้อเม็ดเพชรชมพูนี่ได้ เป็นกระบะเลย <laughs> ซื้อเม็ดชมพูหนึ่งเพชรเพชรชมพูหนึ่งเม็ดนะคะซื้อ pink sapphire ได้ ได้เป็นกระบะเลยนะคะเขาอย่าอย่าเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อ pink topaz นะคะ pink topaz เนี่ยเขาอาบรังสีมาใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็ยังไม่เวอร์วังเท่าเท่ากับ ราคาของเพชรสีชมพูเพชรสีชมพูนะคะถ้าแบบเป็นธรรมชาตินะแท้ๆนะไม่อาบรังสีนะคะ แพงมากและดิฉันก็เชื่อว่าเม็ดใหญ่ๆนี่หายากหายากไม่ค่อยมีค่ะเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นเพชรออกเป็นสีสีเหลืองหรือเป็นสีน้ำตาลนะคะค่ะนะคะเพราะว่าเขามาจากแร่ธาตุแบบนั้นนะคะค่ะอันนี้ก็พูดให้ฟังกันนะจ๊ะค่ะแล้วก็มัวแต่โม้กันอยู่นี่แหละพูดอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระนะจ๊ะนี่นะคะอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ พลอยการ์เน็ตนะคะล้อมด้วยเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะสี่สามรอบสามรอบสามรอบค่ะ ไปไหนนะไฟดับก็ยังเห็นนะน้ำไหลก็ไฟก็ยังดับก็ยังเห็นนะจ๊ะนี่นะคะเห็นไหมคะ สวยอร่าม นะคะเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะคุณภาพเหมือนเป็นเกรด Swiss cut นะคะเป็นเกรด Swiss cut นะจ๊ะคุณที่รักจ๋าสวยเฉียบนะคะอลังการนะคะอลังการค่ะนี่นะคะ ถ้าใครสนใจทัก inbox มาหาเราเลยค่ะคุณที่รักจ๋าทัก inbox มาอย่างด่วนๆเลยนะคะ ค่ะ นะคะ นี่ก็ให้ดูไปเรื่อยๆจ้ะนี่เห็นไหมคะดูสิคะความวุ้งวิงวิงวัง <laughs> โอเค ผ่านไป ผ่านไป ก็วันนี้เราก็เอาเอาอะไรนะก็เรียกว่า Blue Sapphire มาให้คุณที่รักนะคะใส่กับสร้อยตอนตอนนี้ที่ฉันกำลังฮิต สร้อยเล็กค่ะสร้อยเพชรเอาไว้ใส่กลางวันนะจ๊ะใส่กลางวันนะคะแล้วก็ใส่จี้อันเล็กๆไปก็ดูสวยเป็นเบอร์หนึ่งขึ้นมาทันทีเลยนะคะค่ะจะไปเซ็นสัญญากับลูกค้านะคะจะไป pitch งานค่ะจะไป pitch งานนะคะใส่ไปเลยนะคะใส่ใส่สีน้ำเงินก็ได้ถ้าเกิดแบบว่าเรายังไม่อยากให้แบบลูกค้ากระตกกระตากนะคะเราใส่สีเงินนะคะ Blue Sapphire ไปเลยนะจ๊ะคุณที่รักจ๋าเห็นไหมคะสวย เห็นไหมคะอันนี้ล้อมด้วยเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะเวลาขึ้นกล้องก็จะเห็นความแวววาวแต่ถ้าเราใส่ white zircon คือเพทายนะเขาก็จะแบบซึมซึมหรือถ้าใส่ blue เขาเรียกว่า เอ่อ white sapphire <laughs> พูด ถ้าเกิดใส่ white sapphire นะคะจะไม่วิงวังนะคะอันนี้ก็วิงวังในระดับหนึ่งนะคะค่ะถ้าเกิด budget ถึงนะคะใส่ไปเลยค่ะเพชรจากเบลเยียมนะคะใส่ไปเลยนะคะเพชรจากเบลเยียมนะคะอันนี้ใส่เพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะใส่เพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะสวยค่ะไม่มืดค่ะสว่างแววแจ๋วแววตลอดเวลานะใส่กับสร้อยใส่กับจี้อะไรก็ได้นะสวยนะคะอันนี้วันนี้เราทำโทนสีทองเดี๋ยวเราก็จะทำโทนสีเงินมานะคะพอดีก็แบบกำลัง crazy คือเป็นคนอย่างเงี้ยใจแบบตอนนี้อยากคิดอะไรจะแต่งอะไรก็จะเอามาแต่งให้คุณที่รักดูนะคะเพราะว่า ชอบค่ะเพราะว่าเราเห็นเออบางทีเราก็ไม่อยากจะใส่แบบ คือใส่ ใส่ซอใส่สร้อยเงินทุกวันก็เบื่อใช่ไหมบางทีมันก็ดูไม่หรูหรานะคะแต่ถ้าเราอยากจะหรูหราเราเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทไงใช่ไหมเราอยากจะไป pitch งานให้สำเร็จเราเป็นเซลล์ไงอยากจะไปหาลูกค้าให้ลูกค้าประทับใจเราก็ต้องต้องเรียกสวยแบบ head to toe อะ สวยแบบจดเท้าเลยจรดเท้าค่ะ นะคะคุณที่รักจ๋าเราต้องสวยแบบจดเท้านะและความสำเร็จจะอยู่ข้างหน้านะคะเราต้องความสำเร็จคืออันนี้เป็นใบเบิกทางไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ต้องแบบ push ตัวเองนะคะแล้วก็สร้าง product ให้ลูกค้าประทับใจนะจ๊ะค่ะความสวยและความแต่งตัวเราต้องดูเนียบดูดีนะคะจะบอกให้นะคะเวลาเราจะไป pitch งานนะคะหรือจะไปหาลูกค้านะคะพบปะลูกค้านะคะเราต้องให้เขาประทับใจนะคะห้ามบอกว่าอุ๊ยตายแล้ว ป้าก็บอกว่ามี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 เซลล์มาพบไหมคะไหนเซลล์ไหนไม่เห็นนะมีแต่ป้าคนหนึ่งอะมานั่งอยู่อ้าวตายแล้วห้ามนะห้ามไปแบบนั้นนะห้ามแบบนั้นไปหาลูกค้านะไม่ได้เด็ดขาดนะคะไม่ได้เด็ดขาดนะคะเราต้อง ปกปิดบดบังอายุเราให้มากที่สุดห้ามใครมาเรียกเราว่าป้า <laughs> ค่ะอันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น Blue Sapphire นะจ๊ะ Blue Sapphire นะคะตัวเรือนเงินนะจ๊ะตัวเรือนเงินนะจ๊ะ ล้อมด้วยเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะดูใกล้ๆเลยค่ะล้อมด้วยเพชรจากพระนางเจ้าวิกตอเรียนะคะแล้วก็เป็น Blue Sapphire ข้างในนะคะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ Blue Sapphire Blue Sapphire เนี่ยสีฟ้าอ่อนเลยนะคะอ๋ออันนี้ เราต้องเปลี่ยน <laughs> แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนคอสักแป๊บนึง มันกิ้งตก คือคอเรามันกิ้งตกไง <laughs> โอเค นี่นะคะ คอใหญ่กว่าเก่าป่ะไม่รู้ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ Blue Sapphire นี่สวยมากเลยนะ ดูสิ เวลาเราเอาแบบคุณภาพดีเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะคะ นี่สีแบบว่าสีเดียวกับเจ้าหญิงเคสเลยนะเนี่ย สี velvet นะเนี่ย เนี่ย Blue Sapphire อันเนี้ย จี้อันเนี้ยสวยมากนะคะ คนแบบคุณที่รักขา สีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีคลาสสิกนะจ๊ะ ใครว่าใส่น้ำเงินแล้วแก่ จงอย่าเชื่อนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบแก่มันก็จะแก่นะคะ แต่ถ้าเราทำแบบวัยรุ่นนะ มันก็จะรุ่นนะคะ ไม่แก่นะคะ ดิฉันขอบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ คุณที่รักจ๋า นี่นะคะ ให้ดูเลยค่ะ ให้ดูเลยค่ะ สีเนี่ยดูใกล้ๆเลยสิ โอ้โห velvet ชัดชัด velvet ชัดชัด นี่นะคะ สวยหรูดูดีนะจ๊ะ คุณที่รักจ๋า ถ้าใครชอบสนใจ ทัก inbox มาหาเราได้เลยนะจ๊ะ คุณที่รักจ๋า นี่นะคะ สวยมากเนี่ย ถ้าคุณว่า ถ้าคุณเอาเพทายไปล้อมนะคะ ถ้าคุณเอา white zircon นะ ไปล้อมนะ มันก็จะไม่แวววาว มันก็จะแบบซึมๆนะคะ ค่ะ ดิฉันบอกเลยนะคะ บอกพลอยต้องใช้ให้ถูกคุณสมบัติ เพชรต้องใช้ให้ถูกคุณสมบัติ แล้วจะเกิดความสวยงามปริงขึ้นมาเลย คุณจะยืนหนึ่งยืนเด่นนะคะ ดิฉันขอบอกนะคะ ค่ะ เนี่ยถ้าพลอยแท้นะคะ พลอยแท้นะคะ แสงสีเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามแสงไฟนะคะ เนี่ยถ้าไม่มีแสงไฟนะคะ พลอยอันนี้ก็จะ สีนี่ก็จะมืดลงนะคะ แต่ถ้าอยู่ในแสงสว่างนะคะ แสงอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นสีของธรรมชาติเขานะคะ แต่ถ้าอยู่ในแสงฮาโลเจนนะคะ แสงสปอตไลท์นะ สวยที่สุด สวยที่สุดขอบอก สวยที่สุดนะจ๊ะ ขอบอก นี่นะคะ ไม่เชื่อคุณที่รักก็ลองดูสิคะ คุณที่รักไปยืนตอนใส่ใส่แบบว่า ใส่เครื่องประดับนะคะ แล้วก็ใส่พลอยนะจ๊ะ ไปยืนที่ไม่มีแสงก็จะสวยแบบดึง แต่ถ้าคุณที่รักไปยืนในที่แสงแดด ก็จะสวยแบบสาวธรรมชาตินะคะ แต่หน้าต้องแต่งนะ หน้าต้องแต่งนะ ห้ามหน้าไก่ต้มนะ จะบอกให้นะคะ ถ้าหน้าไก่ต้มไม่สวยอะค่ะ ทุกคนบอกว่า โอ้ยฉันไม่ชอบสารเคมี แต่สารเคมีทำให้เราสวยนะจ๊ะ ค่ะ เหมือนกันนะคะ เครื่องประดับพลอยพวกนี้ก็ ตกแต่งมาด้วยนะคะ คืออันเนี้ยพลอย Blue Sapphire นี่ก็ผ่านการปรับปรุงคุณภาพมานะคะ แต่ว่า อันเนี้ยพูดจริงๆนะพลอย Blue Sapphire เนี่ยผ่านการปรับปรุงคุณภาพมานะ ยังไงก็ทำยาก สีน้ำเงินนี่ทำยาก คือเผายังไงให้มันออกสีเป็นสีแบบสี velvet ถ้าเป็น velvet โดยธรรมชาตินะ หายากมาก หายากมาก ฮะต้องมีเม็ดหนึ่งระดับแบบล้านสองล้านสามล้านอัพเลยนะไม่ใหญ่นะเม็ดเล็กๆนะห้าหกกะรัตเองนะจ๊ะค่ะแบบเจ้าหญิงเคสนะคะค่ะอันนี้เราก็สวยสไตล์เจ้าหญิงเคสได้เลยนะจ๊ะค่ะดูสิคะพอขึ้นงานนี้สวยไหมล่ะอ๋อ เห็นมะ เห็นมะมันอยู่ที่คนจัดวางเห็นมะเห็นมะเราเนี่ยนะเรารู้ว่าอะไรเนี่ยที่มันสวยบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอกค่ะ นะจ๊ะแต่ว่าสวยนะจ๊ะบอกให้รู้เม็ดเล็กไปหน่อยนะคะก็สาวสำหรับสาวกลางวันนะคะเพราะสาวไทยใจไม่ค่อยถึงนะคะบางคนต้องแบบว่าเพราะตัวเล็กๆนะเขาไม่ชอบทรงมโหรีนะถ้าอยากได้มโหรีดิฉันก็มีนะจัดให้นะคะแต่ส่วนใหญ่จะชอบเป็นเล็กๆมากกว่าสวยหรูดูดีค่ะดิฉันยังชอบเลยเนี่ยเอามา display เออสร้อยนี้ทำไมเราไม่เอามา display ตั้งนานเนาะเออ นะคะค่ะยังไงดิฉันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจทัก inbox มาหาเรานะคะตัวเรือนนะคะเป็นตัวเรือนเงิน เก้าสิบสองจุดห้า ชุบด้วยทอง สิบแปด เค จ้ะ ชุบด้วยทอง สิบแปด เค นะจ๊ะคุณที่รักจ๋าค่ะนี่นะคะสวยหรูดูดีนะคะเข้ากันเข้ากันเดี๋ยวดิฉันจะไปทำใหม่อีกเส้นหนึ่งให้เป็นชุบเป็นสีเงินนะคะมันจะได้เข้ากับจี้สีเงินนะคะผู้หญิงเราจะต้องมีสองสีเนี่ยมีสีทองกับสีเงินนะคะค่ะดิฉันทุกอย่างในชีวิตนะ ต่างหูสร้อยคอนะคะก็จะมีสีทองกับสีเงินนะคะเอาวันนี้เราใส่เซตสีทองแล้วก็ใส่สีทองนะคะวันนี้เราเซตสีเงินแล้วก็ใส่สีเงินนะคะให้มันแมทช์กันนะคะไม่ใช่สร้อยสีเงินจี้สีทองอ้อยไม่ได้นะคะห้ามนะคะห้ามหลุดไปแบบนี้นะคะห้ามหลุดไปในท้องตลาดแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณลูกค้ามองว่าตายแล้ว คุณไม่มีรสนิยมเพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกนะคะว่าเราแต่งอะไรก็ต้องให้ match match กันอย่างนั้นนะจ๊ะคุณที่รักจ๋าขอบอกนะคะเราต้อง match นะคะต้องดูดีมีรสนิยมนะคะไม่ใช่อ๋อฉันอ๋อพลอยอันนี้พลอยอันนี้สร้อยพลอยใส่มามันไม่ match กันนะคะมันไม่ match กันมันจะกลายเป็นดูว่า เราไร้รสนิยมค่ะ รสนิยมเนี่ยไม่ต้องซื้อหามันอยู่ที่ตัวเรานะคะมันอยู่ที่การจัดวางนะจ๊ะคุณที่รักจ๋าจะบอกให้รสนิยมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญบ่งบอกตัวเรานะคะแล้วเราก็จะพิชงานสำเร็จด้วย ด้วยนะคะค่ะดิฉันขอบอกเอาไว้เท่านี้นะคะ <laughs> เงียบ เงียบเพราะว่าคนไม่เข้าใจนะคะเวลาการแต่งตัวเนี่ยรสนิยมสำคัญที่สุดนะคะ รสนิยมกินไม่ได้นะ ชิมก็ไม่ได้นะ แต่ใส่ออกมาแล้วสวยนะคะ มันเกิดจากการจินตนาการในสมองของเรานะคะ ดิฉันถึงบอกนะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ขอให้มีรสนิยมในการแต่งตัวนะคะ ของเนี่ยเราซื้อของดีของสวยนะคะ ดิฉันอยากจะแนะนำซื้อพลอยนะ ซื้อพลอยสวยๆ พลอยดีๆนะคะ เก็บเอาไว้นะ ไม่มีเสื่อมไม่มีสึกนะคะ อย่างอันนี้นะคะ จี้อันนี้คุณที่รักใส่ได้นะ เป็นยี่สิบสามสิบปีเลยนะ เชื่อไหม แล้วก็ แบบว่าพลอยนี่ไม่มีเสื่อมสลายนะคะ นอกจากคุณที่รักทำหายทั้งอันนะคะ ค่ะ ใส่ไปสิบยี่สิบปีนะคะ ก็จะส่งต่อให้ลูกหลานได้นะคะ วันที่คุณลูกสาวหรือคุณลูกชายไปมั่นแต่งงานก็เอาส่งต่อไปให้เขาได้นะคะ ไปมั่นสาวหรือมั่นไปไปมั่นสาว หรือแต่งกับหนุ่มได้นะจ๊ะ ดิฉันขอบอกนะคะ อันนี้นะคะ ก็สวยหรูดูดีนะ กริบเก๋ค่ะ ค่ะ ดิฉันขอบอกนะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะ ขอไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะต้องรีบไป <laughs> รีบไปทุกวันเลย บอกว่าเออใช่ ก็ไลฟ์สามสิบนาทีก็พอเนาะ เดี๋ยวแบบคนดูเบื่อหน้านะคะ กริ๊บ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ก็จะมาคุยกันทุกวันนะคะ อังคารพุธเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ คุณที่รักจ๋านะคะ เราก็จะคุยกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ โชว์วนไปวนมานะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ เราก็บายบายกันก่อนนะคะ นี่ บายบายจ้า <laughs> หาไม่เจอ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ทุกวัน วันพรุ่งนี้ค่ะ มาเจอกันนะคะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย